การดำเนินงานของกศน.อำเภอเมืองน่าน ตามจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2566 ไตรมาส 1-2 การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย กศน.อำเภอเมืองน่าน สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และป้องกันภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบต่างๆ ผ่านกิจกรรมไวท์โซน กศน.ปลอดภัยไร้สารเสพติด โดยเน้นแนวทางการปฏิบัติภายใต้หลักการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม การยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้มีการส่งเสริม สนับสนุน และสร้างสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง โดยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 1,007 คน มีนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 86 คน เข้าทดสอบจำนวน 77 คน คิดเป็นร้อยละ 89.53 กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่เป็นการเพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง การเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างวินัย จิตสาธารณะ รวมถึงการมีจิตอาสา ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เข้าร่วมจำนวน 170 คน โครงการกศน.สร้างสุข สร้างงาน สร้างอาชีพ ผู้เข้าร่วมจำนวน 244 คน โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษากศน.พัฒนาจิตและปัญญาชีวาสดใส ผู้เข้าร่วมจำนวน 140 คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับนักศึกษากศน.ผู้เข้าร่วมจำนวน 80 คน นอกจากนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน มีอาสาสมัครกศน.จำนวน 33 คน เป็นเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชน ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ได้ส่งเสริมการพัฒนาสุขภาพกาย และสุขภาพจิตในกลุ่มผู้สูงอายุ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถดำเนินชีวิตได้เต็มศักยภาพ ผ่านกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพกาย และสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุ ผู้เข้าร่วมจำนวน 100 คน นอกจากนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้ส่งเสริมการรู้หนังสือ หลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช 2557 โดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถอ่านออกเขียนได้ มีทักษะการคิดคำนวณเบื้องต้น และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ทั้งนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ ได้ศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน ผู้รับบริการจำนวน 2,837 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ผู้รับบริการจำนวน 1,837 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ รถโมบาย ผู้รับบริการจำนวน 299 คน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาด ผู้รับบริการจำนวน 115 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้พัฒนาหลักสูตรอาชีพที่เน้น New Skill Upskill และ Reskill ที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ บริบทพื้นที่ และความสนใจ โดยจัดผ่านโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ดังนี้ การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 28 หลักสูตร มีผู้เรียนจำนวน 594 คน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 5 หลักสูตร มีผู้เรียนจำนวน 66 คน การพัฒนาบุคลากร กศน.อำเภอเมืองน่าน ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ของบุคลากร และจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกัน ดังนี้ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ งานประกันคุณภาพ เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ แนวทางการประกันคุณภาพการศึกษา และมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณกศน.อำเภอเมืองน่าน โครงการแข่งขันกีฬากศน.เกม ประจำปีงบประมาณ 2566 การพัฒนาระบบราชการ การบริหารจัดการ และการบริการภาครัฐ กศน.อำเภอเมืองน่าน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ การปฏิบัติราชการ ตามแนวทางการทำงานวิถีใหม่ เช่น การประชุมและอบรมผ่านระบบ Zoom Meeting ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และการใช้ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ในการปฏิบัติงานดังนี้ ระบบบริหารจัดการสำนักงานกศน.หรือ DMIS ระบบรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือ e-Budget ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ePOC โปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หรือ ITW51 ระบบยืมคืนหนังสือผ่านโปรแกรม Library Service นอกจากนี้ กศน.อำเภอเมืองน่าน มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ ภายใต้ชื่อ NFE @บ่อสวก ผ่าน LINE Official ที่สามารถช่วยเหลือผู้เรียนในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถใช้งานได้ทุกที่ ทุกเวลา และทันต่อความต้องการของผู้เรียน